สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตทิลแลนด์เซียที่เราเคยรีวิวไปนะคะ ต้นก็จะได้เอ่อไม่ค่อยมีความเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ แต่ว่าตัวต้นจะสูงขึ้น หลังจากเลี้ยงไปประมาณสาม สองสามเดือน ต้นมีความสูงขึ้น แต่ว่ายังไม่แตกกอ เป็นต้นไม้ที่ตายยากจริงๆนะคะ อึดทน ดูแลง่าย สำหรับผู้ที่ไม่ค่อยมีเวลา แต่ว่าอยากจะ มีต้นไม้น่ารักน่ารัก ไว้ประดับบ้าน แนะนำเป็นทิลแลนด์เซียนะคะ หรือสับปะรดสี เขาจะเป็นพันธุ์เดียวกับ เคราฤาษีอะค่ะ ตัวนี้รดน้ำประมาณ สามถึงสี่ วันครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าเรานี่รดทุกวัน เช้าเย็น ช่วงนี้อากาศร้อนมาก ก็จะรดบ่อยขึ้น ประมาณ สามสี่ ครั้ง วันนี้จะมาแนะนำ ตัวที่ทำให้ทิลแลนด์เซียของเราแข็งแรงขึ้นนะคะ นั่นก็คือ เอ่อ คล้ายๆกับฮอร์โมนหรือว่า ปุ๋ยให้กับทิลแลนด์เซียนะคะ อุปกรณ์ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยค่ะ น้ำหนึ่งลิตร จำนวนหนึ่งลิตรนะคะ เทลงไป หนึ่งลิตรพอดี และ พระเอกของเรา เป็นอาหารเสริมให้กับต้นไม้ มีวิตามิน บี และวิตามินครบ ใช้ได้หลายครั้งนะคะ ตัวนี้น้ำหนึ่งลิตร จะใช้ อาหารเสริมหรือว่าเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยนะคะ หนึ่งฝาเท่านั้นนะคะ หนึ่งฝา เทลงไป คนคนคน จริงๆ tillandsia นะคะ ไม่ ไม่จำเป็นต้องใช้ปุ๋ยหรือ เอ่อ อาหารเสริมอะไรเลยนะคะ เพียงแต่ว่าตัวนี้ ลองใช้ดูแล้วรู้สึกว่า มีความแข็งแรงขึ้น แล้วก็สีเขียวของเขา สีเขียว แช่ลงไปเลยนะคะ แช่จุ่มๆลงไปเลย ตัวนี้บ้านใครมีเคราฤาษีนะคะ ก็ใช้วิธีเดียวกันนะคะ น้ำใส่กะละมัง แล้วก็เอาเคราฤาษีแช่น้ำไว้ แช่ไว้อย่างนี้เลยนะคะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ตัวนี้จะทำให้ทิลแลนด์เซียของเราเขียว และแข็งแรงขึ้น ระยะเวลาการใช้นะคะ เอ่อ หนึ่งเดือนต่อหนึ่งครั้งนะคะ บางที่เขาบอกว่าอาทิตย์ละครั้งนะคะ แต่ตัวนี้เราใช้หนึ่งเดือนต่อหนึ่งครั้ง เพราะทิลแลนด์เซียของเราอึดหึดทนมากเลยนะคะ ไม่ค่อยมีปัญหา ทิลแลนด์เซียหรือสับปะรดสีนะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่ไม่ค่อยมีเวลา แต่อยากจะปลูกพืชอะไร ปลูกต้นไม้อะไรก็เอ่อทำให้สร้างบรรยากาศให้กับที่บ้านนะคะ มีความเขียวเพิ่มขึ้น แต่ตัวนี้นะคะ tillandsia เขาจะมีความการเจริญเติบโตที่ช้ามาก หนึ่งปีจะออกดอกเพียงหนึ่งครั้งนะคะ ในช่วงตุลาถึงธันวาเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะไม่ออกดอก อายุการอายุของพืชนะคะ จะแล้วแต่การที่เราดูแล พืชตัวนี้นะคะ สามารถอยู่โดยไม่รดน้ำต้นไม้ได้เป็นเดือนๆค่ะ เพราะเขาเป็นต้นไม้รากอากาศนะคะ ไม่ต้องใช้ดินในการปลูก มีการดูแลและรักษา เอ่อ ค่อนข้างง่ายนะคะ แต่สำหรับคนที่ใจร้อนที่อยากเห็นดอกไม้เร็วๆ ไม่แนะนำเลยนะคะ เพราะตัวนี้ปลูกมาประมาณสามเดือนแล้ว เพิ่งโตได้ประมาณสี่เซน ขึ้นมาจากก่อนที่ซื้อมานะคะ ต้นหกเซน ตอนนี้ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด เซน เท่านั้น ประมาณสามเดือนแล้วค่ะ เพิ่งได้มาประมาณสี่เซนหลังจากแช่เป็นเวลาสิบนาทีแล้วนะคะ ก็มาใส่แจกันเหมือนเดิม ที่ตั้งโชว์เหมือนเดิม ความเขียว สังเกตความ เอ่อ สังเกตสีของทิลแลนด์เซียนะคะ เขียวมากใช้วิธีนี้นะคะ ประมาณหนึ่งเดือนต่อครั้ง หรือสอง หนึ่งเดือนต่อสองครั้งก็ได้นะคะ จะทำให้ทิลแลนด์เซียของเรามีสุขภาพแข็งแรง และอยู่กับเราไปได้อีกนานๆ จนแตกหน่อนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตตอนที่ทิลแลนด์เซียของเรากำลังจะแตกหน่ออีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ